ละครสั้นเรื่อง เจ้าหญิงโซเฟียผู้เดียวดาย อี พี หนึ่ง เฮ้ย นี่ก็เช้าแล้ว ทำไมยังไม่มีคนงานที่บ้านมาปลุกสักที งานฉันตื่นคนเดียวก็ได้ ลงไปดูข้างล่างดีกว่า วันนี้อากาศดีมากเลยเนี่ย ท่านพ่อท่านแม่ ไม่เห็นมีใครจะอยู่บ้านเลย แถมบ้านก็ล็อกด้วย แล้วฉันจะออกไปยังไง ทำไมวันนี้ฉันต้องอยู่คนเดียวด้วย งั้นลองไปหาทั่วๆบ้านดีกว่า ลงไปชั้นคุกใต้ดินก็ได้ เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ แล้วท่านพ่อกับท่านแม่เราไปอยู่ไหนนะ เจ้าหญิงโซเฟียได้ตามหาพ่อแม่ของท่าน แต่เขาก็ไม่เจอพ่อแม่ หรือญาติหรือคนงานเลย เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆมันปิดล่ะ ฉันรีบไปเข้านอนดีกว่ากลัวแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันก็ต้องไปสอบที่โรงเรียนเจ้าหญิง งั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดดีกว่า ฮะ นอนก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่ชีวิตจริงเหรอเนี่ย ไหน ลองดูสิ ในขณะนั้นเจ้าหญิงโซเฟียได้ฝันร้าย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มันไม่ใช่ห้องฉันนี่ แต่เป็นปราสาทอันเดียวกัน งั้นลงไปดูดีกว่า ประตูปิดหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ประตูก็ไม่ได้ปิด งั้นเราออกไปก่อนดีกว่า ยังไม่มีใครเห็นด้วย ปลอมตัว ในขณะนั้นเจ้าหญิงโซเฟียได้ปลอมตัวและเปลี่ยนชื่อ เพื่อเข้าเมืองในฝัน เขาได้เปลี่ยนชื่อว่าน้อยหน่า แล้วได้รีบหนีออกจากปราสาทในฝัน เฮ้ย ฉันต้องรีบหนีแล้ว ที่นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าเมืองในฝัน ถึงจะเป็นในฝันแต่ฉันก็ขอหนีมาก่อนก็แล้วกัน ไหนๆก็ไม่มีคนดูแล้ว เพราะว่าที่ปราสาทไม่มีคนอยู่ งั้นฉันต้องมาแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย โห นึกว่าจะได้หนีซะแล้ว ไหนเช็คดูสิ เฮ้ แต่ฉันจำได้ว่า ตอนที่ฉันไปอ่ะ ฉันปลอมตัวนี่ ว่าแต่ชุดนั้นมันมาจากไหนนะ เอาไว้ค่อยคิดกันละกัน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าๆแล้ว งั้นฉันไปหาอะไรกินดีกว่า เจ้าหญิงโซเฟียได้เดินเข้าไปที่ห้องรับประทานอาหาร เอ้า แม่บ้านก็ไม่อยู่ โอ้ย เซ็งชะมัด ทำอาหารกินเองก็ได้ เจ้าหญิงโซเฟียยังกระวนกระวายอยู่ เพราะอยู่บ้านคนเดียว เนื่องจากเจ้าชายยังไม่มี เพราะว่าไม่มีใครเอา เจ้าหญิงซกมกเกินไป เพราะยังไม่อาบน้ำ ฉันกินอาหารดีกว่า เฮ้ย ทำไมมีคนมาอันนั้นไฟที่บ้านฉันด้วยอ่ะ ไหนลองเข้าไปสิ ปิดไฟดีกว่า เจ้าหญิงโซเฟียเลยมาดูทรัพย์สินของบ้านของนาง เพราะต้องเปิดตู้เซฟไว้ เพราะว่าถ้าไม่เปิดตู้เซฟ นางก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอก เพราะนางยังไม่รู้ทางออก เฮ้ย ฉันไม่น่าเปิดเข้ามาเลย ฉันจะออกยังไงเนี่ย เฮ้ย นี่มันฝันอยู่ในฝันเหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันต้องนอนอีกรอบนึงเหรอเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันตกอยู่ในภวังค์เวทของแม่มดบ้านี่แน่ เพราะว่าพ่อฉันกับแม่ฉันถูกจับไป ฉันต้องมาอยู่คนเดียว ทำยังไงดี กลัวมาก มาฉันลองส่องไปดูข้างล่างก่อนดีกว่า ไม่มีคนเฮ้น้ำมัน อัศเวรติการร่างเกย์มาเต้นอะไรอยู่หน้าบ้านฉันน่ะ เฮ้ย มันตัวอะไรกันน่ะ ช่างมันเถอะ กรณีสำหรับ อี พี หนึ่งนะคะทุกคน คือแบบเราแบบตั้งใจมาก ก็คือมันจะก็ฝากผลงานด้วยนะคะ มีเอ่อหนังสั้น มีสอง อี พี นะคะ เป็นแบบครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นแบบเจ้าหญิงนิทราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ อี พี หนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ